มาทดสอบกำลังอัดคอมแอร์ไฮแลนเดอร์นะครับ ดูน้ำมันนะครับ ดูดูดมานะครับ มีลมออกนะครับ เฮ้ยหายแล้ว
โยกเลย
สนใจ ติดต่อมาได้นะครับณวันคอมแอร์นะครับ รับประกัน 2 เดือนนะครับ กรณีคอมรั่วคอมดังคอมไม่มีกำลังอัดนะครับ ถ้าระบบลูกค้าดำต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับ เปลี่ยนแผงเปลี่ยน วาล์วเปลี่ยนไดเออร์ทุกอย่างสะอาดครับถ้าเกิด ส่งไปมีปัญหาน้ำมันคอมมันดำกลับมาผมไม่รับประกันนะครับ ถ้าส่งไปมีปัญหาคอมรั่วคอมดังคอมไม่มีกำลังอัดหรือว่าคอยไม่เหล็กไม่ดูด ส่งเคลมได้เลยครับ โอเคครับสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ